อ่ะสวัสดีครับในยุคนี้นะครับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับข้าวของอะไรก็แพงไปหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นไข่ไก่มาม่าปลากระป๋องแพงทุกอย่างนะครับเราไปซื้อข้าวแดกแล้วแพงหมดนะครับแต่ว่าของที่เราขายออกไปมันถูกครับ วันนี้อ่าใครหลายคนนะครับอาจจะเลี้ยงไก่ไว้กินไข่นะครับแต่สำหรับผมนะครับไม่ต้องครับผมใช้วิธีการปลูกไข่ครับอ่าปลูกไข่ไก่เนี่ยครับไข่ไก่เราปลูกไว้กินเองได้ครับผม อันดับแรกนะครับเราไปซื้อไข่ไก่มาจากร้านค้านะครับไข่ไก่มาจากร้านค้าอันดับต่อไปเดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับวางไข่ไก่ไว้ก่อนนะครับ ก็ ขุดดินก่อนนะครับดิน ดินแนะนำให้เป็นดินร่วนนะครับอย่าให้มีหินนะครับเดี๋ยวไข่แตกครับขุดขุดพอประมาณครับผมและอันดับที่สองนะครับ อันดับที่สองก็เอาไข่ไก่ครับไข่ไก่ ไข่ไก่ใส่ลงไปครับเอาไข่ไก่ใส่ลงไปแล้วก็กบนะครับ หาดินร่วนๆมากบนะครับกบกบพอประมาณนะครับกบครับกบครับ กบครับแล้วเอารดน้ำครับผม รดน้ำพอประมาณนะครับนิดหน่อยนะครับ อ่ะอันดับต่อไปนะครับเอาไข่ไก่ขึ้นมาครับ แล้วก็เอาไข่ไก่นะครับล้างน้ำครับผมล้างน้ำครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เอาไข่ไก่นี้ไปทอดกินครับเอาไปต้มกินอร่อยครับผมแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ตามนั้นแหละ